โอ้โหมันร้อนขนาดนี้วะ สวัสดีครับ ไปถ่ายข้างหน้าเย็นๆน่ะ มาเอาเลย
Action
เบรกก่อนหยุดก่อนสิ หยุดดูก่อนสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะมาก่อนมาก่อนมานี้โอเค อยากรู้เหมือนกันว่า
เอาจังหวะนี้เลยออกมาแล้วไปเลยฮะ
ใช่ใช่ออกมาปุ๊บเราไปเลยแล้ว Billkin ต้องแซงเพราะ you ต้องเป็นคนลื่น
โอเค เธอต้องอยู่ฝั่งนี้ แต่ฉันต้องอยู่กลางๆฉันต้องวิ่ง
ยาวออกมายาวออกมาดิ
ว่าดีนะ
อยู่เลย
อยู่เลย
ไปตามไป เดี๋ยวเชิญครับ
โอเค next shot ครับ
เจ็บปะเนี่ย
ไม่เจ็บ
โอเค
แต่ตอน take มันไม่ค่อย smooth เนาะตอนไหนเหมือนมันหยุดค่อย take
อยู่ต้องกระโดดแบบ เหมือนโอลิมปิกอ่ะ
จังหวะล้มแบบ flow เนี่ยไม่เบรกอะ
มองแล้วครับ
พี่ไปขอเชือกแน่นกว่านี้ได้ป่ะเมื่อกี้พีมันดึงแล้วมันหลวมอ่ะ ทำงานมันทำงานมันเดือดเล่น
เมื่อกี้อ๋อเชือกหลวมเพราะพีพีดึงเหรอ
พีพีดึง เขาผูกไว้ดีๆก็มาทำออกก็พัง
หน้ามา
ลำบากทีมงาน เบื่อจริงๆพวกไม่ตั้งใจทำงาน
กล้องเขาจะอินเข้ามาเนาะตามรางเราต้องไปเจอกล้องตอนกล้องอยู่ปลายรางพอดีเพราะฉะนั้นก็ต้องยั้งนิดนึงถ้าเกิดเราวิ่งเต็มแรงมันอาจจะเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องไป
เหวี่ยงแล้วพี่เฟต้าเอาใครดี โอ้น้องหน่อยโอ้น้องหน่อย ใจเย็นนะคะ
มองหน้ามองหลังมองหน้ามองหลังนะพอสุดท้ายปุ๊บเดี๋ยวจะให้คิวคือเหมือนได้ยินเสียงยามเขาวิ่งตามมาก็เลยหันไปมองแล้วกล้องก็จะ transition ออกไปเลย
แค่หันมองคมๆแล้วเราเหวี่ยงให้
นี่คือเดินลายไหนลายกลาง
ลายกลาง
หันมองคม
เดินเข้าไปดูข้างในครับ
ยาว
วิ่ง
หลายจังหวะมากเลยเมื่อกี้นะ
แล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่อยย่อง
เล่นกัน
คมๆนะ
คมๆเลย เวอร์ได้เลย
ทำงานตั้งใจทำงาน
เราจะอยู่ใกล้กันหน่อยอยู่ใกล้กันหน่อย and คิวได้ยินเสียง
โอเค สวยงาม
เฮ้ยหยุดนะ
And คิว
เขาไปทำอะไรมาถึงเจ็บศอก
หกสะดุดขาตัวเองอะพี่ วันๆทำอะไรได้อะสะดุดขาตัวเองวันละ2-3 รอบงง งง
ชี้ไปชี้ตอนนี้ โทษโทษโทษ
เฮ้ยเราได้ยังไง มามี ฮะ
ใครทำ กินเหรอ จิ้นต้องชดใช้เอาน้องพีพีไปเลี้ยงเลยค่ะ
หนูโดนพันธนาการรัด ฉันโดนงูรัดโทษฐานขโมยหัวใจของเธอ
เกิดมันหล่อนี่มันน่าหนักใจ
ก็คือความหล่อมันแบบเอาไม่อยู่แล้วต้องจับไว้ต้องมาล็อกไว้
หล่อเกิน
Action.
ดีดีดี
กล้องนี้อยู่ด้านข้างรถแล้วก็แท็กตามเราไปนะเพราะนั้นรอเพื่อนด้วย
พี่เบลความวุ่นวายระดับไหนวันเนี้ย
ตอนนี้เหรอ น่าจะเป็นระดับ 200 ละตอนนี้คูณ 2 Double Trouble ของจริง
Double Trouble
ใกล้กันพอลงปุ๊บเราต้องเอาหน้ามาใกล้กันนิดนึงก่อนที่จะมองขึ้นไปพร้อมกัน
เอาหน้ามาใกล้กันคือมองหน้ากันหรือมองข้างหน้า
มันต้องมองนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่อย่างนี้
ใกล้กันคือมองเลย
ใช่ถูกต้อง
พอลงปุ๊บ
ลงปุ๊บมองหน้ากันแล้วให้
เอาใหม่ซ้อมให้ดูหนึ่งสองสามลง
ปึ้งมอง
หน้ากัน
ลงด้วย
ใกล้ปึ๊บ
มองก็มองลายเดียวกัน
ทุกคนทำ action แบบกำลังเพิ่งปีนมาแล้วก็นั่งพร้อมกันนะครับ and action ไปไป
เหลือท้ายน้องนิดนึงฝั่งนี้
ต้องไม่แฟดครับ
ประตูปิดได้ไหมปิดยากไหม
ปิดได้ปิดได้ปิดได้ขอซ่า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  ไป
ดีครับ
ออกไปทางพีพีหน่อยไปทางพีพีหน่อยออกไปทางพีพี ดีนะดีนะดีนะ
เล่นใหญ่ได้เลยนะ
เล่นใหญ่ๆเลย
ไป โอเคครับขอสิ
พี่ Billkin พุ่งมาข้างหน้าหน่อยใช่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 
เล่นแบบเล่นกันได้เหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวดูกล้องเขา แบบเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ย
and action
โอเคมาใหม่
กำลังจะไปฉีดสเปรย์สนุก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 หน่อย ชิวชิวชิว ชิวชิวมองถนนด้วยโอเค
เบรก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  เนี่ย โอ้เจ็บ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  ชน ชน
พี่แก้มพี่
พี่แก้ม
พี่แกล้งพี่ อายุ แม่ไอ้ลูกเรา
จุ๊บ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 
And action.
สวยๆไง
โอเคไปพี่พร้อมนะ พร้อมเลยพร้อม
อย่าแซวดิคนกำลังสมาธิ
โคตรแบบปิ๊งความฝันอะแบบเอาเว้ย
แต่ว่าดีนะอาจจะใช้ก็ได้
เราทำได้
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขอหน้าแบบยิ้มยิ้มสนุกสนุกเผื่อไว้หน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เออระวังระวังเฮ้ย เออสุดท้ายกินออกมาข้างหน้าเลยกินออกมา เออ เออ เสื้อเหลืองขยับหน่อยเสื้อเหลืองขยับหน่อยอารมณ์ feeling หน่อย พีพีดึงขาดแล้วเนี่ยเห็นปะ
เป็นผู้ต้องสงสัย
โกหกหลอกลวง คิดจะมาทำคะแนนหรอไม่ได้หรอกยังไงพี่เบลเขารักพี่ พี่เบล พี่เบลรักหนูเลยว่า Billkin
Billkin Billkin เลย
พี่เบลหนูไล่พี่เบลออก
นี่แหละ อยากได้ยินอะไรต้องให้ได้ยินตรงข้าม Double Trouble
สวย